มีความเปลี่ยนแปลงแล้วสิเธอ ร้านเขาสวยขึ้นมากเลยนะ ตอนนี้อยู่ Sizzler นะคะ สาขาสยามค่ะ เฮ้ยร้านเขาสวยขึ้นมากจริง คุณดีมาก สลัดบาร์ที่ยังดูกว้างเหมือนเดิมนะคะ และมีของมากกว่าเดิมด้วย Enjoy Enjoy เธอ ก็อย่าลืมนะคะ มาตักสลัดบาร์ก็สวมถุงมือด้วยนะจ๊ะที่รัก ก็มันดูดีขึ้นนะ เปลี่ยนไปเยอะมากเลย ค่ะ เดี๋ยวต้องกลับข้ามกลับไปฝั่งนู้น ที่ฉันสอนวิธีมาว่าแบบ เวลากินซุปของเขาอะให้ใส่ชีสลงไปด้วย มันจะยืดยืด แล้วมันก็ของเขาเซตทานอาหารเขาก็จะมาแบบนี้เนาะ มาอยู่ใน การปิดผนึกแต่อย่างดี ขออนุญาตนะคะ พยายามถอดสูตรเขาหลายรอบมากแล้วแต่ก็ไม่ได้สักที <laughs> เนี่ยมันจะยืดๆอย่างเงี้ย อร่อยครับ เจ้มจนเหมือนเดิม รสชาติดั้งเดิมที่เคยกินนะคะ ค่ะคุณขา กินสลัดแค่นี้จริงๆนะ ชอบกินน้ำสลัดสตรอเบอรี่ของเขามากเลย ไม่รู้มันเป็นอะไรมาอร่อยอะ แล้วก็อันเนี้ยอร่อยมาก ที่มันเป็นซาลารี่อ่ะ กับปูอัดอ่ะ อร่อยมาก ปกติอ่ะเป็นคนไม่กินซาลารี่เลยนะ นี่ก็คือมากิน ซาลารี่เป็นก็คือที่นี่ ขอบคุณ Sizzler ที่ทำให้ฉันกินผักเป็น อย่างนี้ไม่ได้เลยนะ จริงๆ ต้มยำไก่นะคะ มันเป็นของห้ามพลาดของที่นี่ <laughs> ไม่รู้สิ ใครทันมันออกวันแรกบ้าง ถ้าฉันบอกว่าฉันทันฉันผิดไหมไม่ผิดเนาะ สมัยมันออกวันแรกอะ ทุกคนก็อึ้งๆอะเพราะแบบว่า เรารู้สึกว่ามันเป็นร้านอาหารฝรั่งอะการมีต้มยำอยู่ในร้านอาหารฝรั่งก็งงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกินแล้วเราก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ต้มยำจ๋ามันไม่ได้ เหมือนร้านอาหารไทยปกติอะไรเงี้ย มันก็มีความแบบ เดดไปทางฝรั่งนิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนซุปใสอะของฝรั่งแต่เผ็ด นั่นเอง เราก็เลยชินกับรสของเขานะคะ ก็ต้องยกให้เขาอีกนะ ต้องยกให้เขาจริงๆนะคะ มาทานอาจจะไม่ค่อยทานขนมปังเท่าไหร่อะมันอยากลอง มันลืมรสชาติไปแล้ว อืม อืม หนึ่งขนมปังมันมีความนุ่มแฮะ อืม แล้วก็หอมเนย เลิศค่ะ มาแล้ววันนี้สั่งเป็น combination นะคะระหว่างไก่ย่างฮิบาชิกับไส้กรอกหมูนะคะ เอาไก่ย่างฮิบาชิก่อนอันนี้มันเป็นรสประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้น มันเป็นสเต็กที่แบบ เราชอบอ่ะ รองจาก pork Boston ก็น่าจะเป็นไก่ย่างฮิบาชินะ คือซอสฮิบาชิอะค่ะมันจะมีความเค็มๆแล้วไก่มันจะมีความแบบ มันอมเผ็ดนิดๆนะคะแล้วมันมากับสับปะรด เพราะว่าพอมันกินกันอะมันจะแบบ กินไปพร้อมกันเนี่ย มันมีเปรี้ยวเค็มเผ็ด หวาน ผสมกันแล้วพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ไส้กรอกหมูนะคะ อืม โหไส้กรอกเนื้อแน่นมาก มีการปรุงรสนะแต่มันไม่รู้จริงว่าคืออะไรนะ ขอโทษจริง แต่อร่อยอร่อยหมดเลยชอบมาก enjoy ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต enjoy ไปให้หมดก่อนนะคะ ของหวานเขามีตั้ง3อย่างแน่ แล้วมูสช็อกโกแลตเยลลี่สตรอเบอรี่ นี่น่าจะเป็นตัวมูสตัวนี้เนาะเป็นส้ม ปิดมือของวันจ้ะ อืดจริงนะเนี่ย ไม่ได้อืดเล่นเลย ดี เข้มข้นและดีมาก มูสช็อกโกแลตของดิฉัน เนี่ยและนุ่มเหมือนเดิม เยลลี่บ้างนะจ๊ะ เด้งอะชอบแบบ อร่อย enjoy เดี๋ยวขอ enjoy ต่อไปนะคะก็ ทานกันได้ทุกสาขานะคะสำหรับ Sizzler นะคะ เต็มบ้านเต็มเมืองเราไปหมดแล้วนะคะตอนนี้ นะคะ ก็ไปทานกันได้นะคะแต่ก็ ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมแชร์มาบอกกันนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงนะคะวันนี้ ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บาย